พระเอกดังเคลียร์ชัดกับแอฟทักษอร ไม่คลุมเครือแต่เป็นผู้กุมความลับ ชัดเจนสุดๆ พระเอกดังออกมาเปิดใจผ่านสื่อ เคลียร์ชัดๆกับแอฟทักษอร ไม่มีอะไรคลุมเครือ แต่เป็นผู้กุมความลับอันดับหนึ่ง ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องที่สนิทสนมกับนางเอกสาวแอฟทักษอรเป็นอย่างมาก สำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างต่อธนภพ เพราะทั้งคู่เคยมีผลงานร่วมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มต่อกลับเป็นหนึ่งในคนที่คุณแม่หมี แม่เลี้ยงของแอฟ ถ่ายรูปคู่และระบุว่าเป็นรองอันดับหนึ่งเคียงข้างนนกุล กับตำแหน่งว่าที่และสงกรานต์เตชะณรงค์อดีตลูกเขย ล่าสุดต่อธนภพได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ เคลียร์ความสัมพันธ์กับแอฟ หลังเป็นหนึ่งหนุ่มในภาพที่แม่หมีโพสต์ว่า ได้คุยกับพี่แอฟบ้าง ผมกับเขาเหมือนเดิม ไม่มีการคลุมเครือใดๆอยู่แล้ว มีแต่คนอื่นคลุมเครือกว่าผม ไม่ใช่หมายถึงว่าคำว่าบุคคลอื่นในที่นี้ไม่ใช่บุคคลที่สาม บุคคลภายนอกที่มอง คิดเอาเองว่าคลุมเครือ ผมกับพี่เขาไม่เคยคลุมเครือ เราชัดเจนมาตลอดว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เรื่องหัวใจผมพูดไม่ได้ โอเค เราให้เกียรติพี่สาวเรา รู้ครับรู้ ก็พูดได้เลยว่ารู้ ผมไม่ได้โกหกอยู่แล้ว รู้มาตลอดด้วย เขามาปรึกษาเราบ้างไหม สุดๆ เมื่อถามว่าเจ้าตัวผู้กุมความลับของพี่แอฟทักษอรหรือไม่ เจ้าตัวเผยว่า เดี๋ยวก็เบนเข็มกันอีก ไม่ใช่ผมคนเดียวละกัน แต่ล่าสุดก็ยังไม่ได้คุย หลังช่วงวันเกิดเหมือนเขายุ่ง ผมมาดีใจกับเขามาตลอด ตั้งแต่เห็นเขาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดใจยอมรับสิ่งรอบตัวมากขึ้น ผมรู้สึกว่ามันมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเขาก็มีความน่ารักต่อคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีก จากที่เขาน่ารักอยู่แล้ว